ครับสวัสดีครับตอนนี้ อ่าผมอยู่ที่ ตรงนี้เขาเรียกว่าโค้งทับชัยนะฮะ ผมเห็นแสงกำลังสวยพอดีเลย แวะรถนะครับจัด อ่าวิดีโอนะครับ แม่น้ำส่วนนี้เนี่ยเป็นแม่น้ำหลังสวนนะครับแม่น้ำหลังสวน เนี่ย เนี่ยครับผมต้องการแค่ แค่จะโชว์แค่แสงตรงนี้นะครับ ในบรรยากาศพอดีหญ้ามันรกไปหน่อยนะฮะให้ดูบรรยากาศด้านบน ส่วนด้านโน้นเป็นวัดนะฮะ นั่นคือวัดเรียกว่าวัดทับชัย เหตุที่เขาเรียกว่าวัดทับชัยเนี่ยผมว่าตั้งแต่สมัย อ่า สมัยผม ผมไม่สามารถระบุสมัยได้นะครับว่า ว่าเป็นช่วงไหนแต่ว่า ก็คือเป็นเหมือนเป็นเหมือน อ่าที่สกัดทัพทางเรือนะครับผม เนี่ยฮะ สวยนะฮะแสงตรงนี้สวยมาก ทางนี้นะครับทางที่ผมส่องไปนะครับก็คือ ไปหลังสวนนะครับไปไปในตัวเมืองอำเภอหลังสวนนะครับเนี่ยคือทางสายนี้ ส่วนอีกฟากหนึ่งนะครับก็คือทางที่จะไป ยัง ปากน้ำหลังสวนนะครับซึ่งก็ไปทะเลนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ขอเป็น อ่า คลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเพื่อที่จะโชว์แสง แสงที่เห็นเนี่ยฮะ โอเคครับผม